Wolf cut แบบตัดเองที่ฉันรู้ว่าพวกแกก็ทำได้
หลังจากที่สระผมเสร็จนะคะ เราก็จะมาแสกกลางแบ่งผมกันนะคะ แล้วก็จะเก็บผมตามในคลิปนี้เลยค่ะ ก็คือจะแบบว่าเก็บผมแบ่งเป็นช่อหน้าและช่อหลังนะคะ โดยช่อหน้าก็คือแบ่งตั้งแต่กลางหัวลงมานะคะ จนถึงแนวหูแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ จนกว่าแบบเออเราจะได้แบบแนวที่เราชอบ guideline ตามแบบ reference นี้นะคะ แล้วก็เก็บช่อหลังค่ะ โดยช่อหลังเราจะเก็บให้สูงที่สุดเลยนะคะ หมายถึงว่าแบบ เก็บมวยผมอะให้สูงที่สุดแบบนี้แล้วแบ่งได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้หนังยางนะคะ รัดแล้วก็ตัดเลยค่ะทุกคนแล้วก็เล็มปลายเล็กน้อย ช่อหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าช่อหลังนะเราแล้วแต่ความยาวที่เราต้องการแต่ว่าเอ็มเราใช้กรรไกรนะคะ เป็นเกณฑ์ในการวัดแล้วก็ตัดแล้วก็เล็มปลายผมให้แบบไม่ได้แข็งทื่อเช่นเดียวกัน จากนั้นก็คลายผมออกมาค่ะ แล้วหวีจัดแต่งทรงทุกคนเห็นไหมว่า ทรงมันขึ้นแบบเออ slope แบบนี้เลยไล่ layer แบบนี้ ถ้าใครแบบว่าไม่พอใจในความหัวทุยนะคะ ก็คือจะมาเก็บตรงนี้เพิ่มนะคะ เราต้องการทุยเท่าไหร่เราก็ตัดแบ่งตามความทุยที่เราต้องการได้เลยหวีเสร็จออกมานี่ค่ะ อันนี้คือเป่าผมแค่แห้งธรรมดานะคะ ยังไม่ได้มีการเซตใดๆก็จะได้เป็นทรงประมาณนี้หน้าหลังก็คือสวยโซโอ้โหถูกใจ
อันนี้คือผมช่อหน้าของฉัน ส่วนอันนี้คือผมช่อหลังของฉัน เอาล่ะ พวกเธอก็ ดูกันเอาความจริงจังนี้ อันนี้คือทรงที่แบบว่าไปหนีบแล้วก็เซตมาประมาณหนึ่งนะคะ ก็จะได้ทรงแบบประมาณนี้เลย มีความแบบไล่ layer กรอบนงกรอบหน้าใดๆ คนที่แบบว่าเป็นหน้ารูปหัวใจแบบชาวเราอะเฮ้ย ทรงเนี้ยบอกเลยว่ามันเหมาะ มันเก็บโหนกนะทำให้แบบว่าหน้าเรียวเน้นรูปหน้าคือ มันถูกต้องแล้วที่สำคัญนะ ถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่าหัวยังทุยไม่พออะตรงด้านหลังตรงเนี้ยมันเป็นความแบบไล่ layer ที่แบบว่าสวยมาก จะบอกเลยว่าตอนแรกคิดว่าทรงเนี้ยจะตัดยากแต่พอแบบได้ลองตัดจริง และคลิปนี้เป็นหลักฐานว่าฉันตัดผมทรงนี้เป็นครั้งแรกด้วยตัวเอง จะบอกเลยว่าถ้าได้ลองแล้วมันไม่ยาก ถ้าเธอทำตามวิธีที่ฉันชี้แจงแถลงไขไปในคลิป รับรองครั้งแรกพวกเธอก็จะได้ทรงผมแบบ wolf cut สวยๆแบบฉันเป๊ะเลย อันนี้แบบไปดูมาจากคลิปแบบว่าของช่างตัดผมต่างประเทศนะ แล้วก็เอาเทคนิคเขาอะมา adapt apply ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเพิ่มความทุย อยากจะให้แบบไล่ layer ก็ค่อยมาเก็บกรอบเอาหลังจากที่แบบว่าตัดตามต้นฉบับแล้วก็คือแบ่งผมช่อหน้าแบ่งผมช่อหลังแล้วตัด ตัดในที่เนี้ยเธอต้องเอากรรไกรนะ เป็นตัวในการวัดหรือว่าจะเอาตามความชอบก็ได้อยากไล่ layer หน้าหลังอะไรเงี้ยก็ได้ แต่ว่าตอนผมหน้าเอ็มเอาต่ำกว่าปีกจมูกตรงเนี้ยต่ำกว่าปลายจมูกอะลงไปแล้วมันก็เลยแบบเนี่ย ได้แบบกรอบสวยๆแบบเนี้ยเฮ้ยบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่พวกแกคิดลองดูนะขนาดฉันแบบเพิ่งตัดครั้งแรกยังทำได้อะแก แล้วพวกแกก็ทำได้เช่นกันลุยจะสาว